เป็นคลิปที่จะมาอธิบายเกี่ยวกับการลงเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ เสาเข็มไมโครไพล์หลังนี้สังเกตนะครับ มีทั้งหมด หก ต้นนะครับ ได้แก่ต้นที่ หนึ่ง สอง นะครับ ด้านหลัง สาม สี่ แล้วก็นู่นเลย ห้า หก นะครับ ซึ่ง หก ต้นตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน และเว้นระยะต่อต้นเนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน พื้นที่เต็มของเจ้าของบ้านขนาดเท่าไหร่ เรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรสอแสงทองการช่างครับ อยู่ที่หมู่บ้านมัณฑนา พุทธมณฑลสายสอง บางแวกหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
หลังใหญ่จริงๆนะครับ ไปถึงนู่นเลย นั่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับ หมู่บ้านจัดสรรเขาเน้นหน้ากว้างมากๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้บ้านเนี่ยดูใหญ่ขึ้นนะครับ หลังนี้ก็เช่นกันนะครับ หน้าบ้านกว้างมากๆนะครับ เพราะว่าจะมีทั้งตัวบ้านแล้วก็มีเรือรับรองอยู่มุมนู้นนะครับ เป็นสองจุดเลย หน้าบ้านกว้างๆนะครับ เดี๋ยวนี้เขานิยมกันเนื่องจากเวลา ถ่ายภาพออกมาเนี่ยจะได้เห็นว่าโอ้โหบ้านเรานี่หลังใหญ่มีเรือรับรองด้วยมีอะไรด้วย แต่หลังบ้านนะครับ หรือตัวบ้านที่ นะครับออกไปหลังบ้านเนี่ยจะสั้นนะครับ ซึ่งทำให้ รู้สึกว่าบ้านทำไมมันตื้นจังอะไรมาเนี้ยครับ ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับ แต่ก็ยังมีลูกค้าบางท่านนะครับ ได้ทำการต่อเติมหลังบ้านออกไป เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ส่วนมากก็ต่อเติมออกไปอีกประมาณสัก สอง เมตรนะครับ โดยปกติเนาะ ถ้ามีพื้นที่ด้านหลังเยอะขึ้นนะครับ ก็จะต่อเติมไปประมาณสัก สี่ เมตร สาม เมตร อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คุณซื้อบ้านกับโครงการแล้วมีพื้นที่ส่วนเกินมากน้อยแค่ไหนนะครับ หลังนี้เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่ได้รับการว่าจ้างให้ต่อเติมห้องครัวหลังบ้านนะครับ ซึ่งต่อเติม ลึกเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านให้เพิ่มขึ้นมา แต่คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่จะมาอธิบายเกี่ยวกับการลงเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ ซึ่ง หลังนี้เนี่ยเราให้เห็นกันแบบเต็มๆเลย ซึ่งเสาเข็มเนี่ยหัวโผล่ขึ้นมาเยอะมากๆ ซึ่งท่านผู้ชมจะได้เห็นเลยว่าระยะในการลงเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยมีการคิดคำนวณกันอย่างไรนะครับ เพราะว่าพอเราอธิบายเสร็จเรียบร้อย ท่านเจ้าของบ้านจะได้ไปคำนวณนะครับ ได้ว่าบ้านของท่านพื้นที่ขนาดนี้ใช้เสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดกี่ต้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันตามมาได้เลยครับ ต้องบอกนะครับว่าฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายกลางสายฝนปล่อยๆ เย็นสบาย เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เสาเข็มไมโครไพล์หลังนี้สังเกตนะครับ มีทั้งหมด หก ต้นนะครับ ได้แก่ต้นที่ หนึ่ง สอง นะครับ ด้านหลัง สาม สี่ แล้วก็นู่นเลย ห้า หก นะครับ ซึ่ง หก ต้นตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน และเว้นระยะต่อต้นเนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน พื้นที่เต็มของเจ้าของบ้าน ขนาดเท่าไหร่ เรามาดูกันนะครับ เริ่มตั้งแต่พื้นที่เต็มก่อนนะครับ พื้นที่เต็มเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ พื้นที่เต็มส่วนมากนะครับ เราจะทำพื้นเทพื้นให้ชนกับรั้วโครงการเลยนะครับ ระยะของพื้นนะ ย้ำระยะของพื้นชนกับรั้วโครงการ แต่เวลาก่อผนัง ก่อผนังขึ้นมาเนี่ย เราจะเว้นจากระยะโครงการตามกฎหมายคือ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะครับ ดึงสุดเลยนะ ปึ๊บ นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ทั้งหมด สองแปดหก นะครับ สองแปดหก อ่า สองเมตรแปดสิบหกเซนติเมตรนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าความกว้างเนี่ยนะครับ ถ้าเกินนะครับ เมตรห้าสิบ ผมแนะนำว่าให้ลงเป็นคู่นะครับ ถ้าเกินเมตรห้าสิบให้ลงเป็นคู่ ก็คือต้นนี้กับต้นนี้คือต้องลงอย่างน้อยๆเนี่ยสองต้นนะครับ ถ้าเมตรห้าสิบไม่เกินเมตรห้าสิบคุณสามารถลงตรงกลางได้ อ่า เอาอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าเกินเมตรห้าสิบแนะนำ ให้ลงต้นนี้กับต้นนี้ เป็นคู่นะครับ ก็คือลงเป็นคู่กัน อันนี้ก็จะลงเป็นคู่นะครับ แต่ถ้ามีขนาดที่น้อยกว่าเมตรห้าสิบคุณสามารถลงเดี่ยวตรงกลางได้เลยนะครับ การลงเสาเข็มแบบนี้เป็นกรณีที่ทำห้องก่อผนังทำหลังคาทำเคาน์เตอร์ครัวนะครับ แต่ถ้าคุณจะเทพื้นปูกระเบื้อง สมมุติถ้าคุณจะเทพื้นปูกระเบื้องและทำหลังคา ถ้าเกินเมตรห้าสิบนะครับ คุณก็สามารถลงเดี่ยวได้นะครับ ย้ำเลยนะ ห้ามเกิน สอง เมตร ในกรณีเทพื้นปูกระเบื้องทำหลังคาห้ามเกิน สอง เมตร ถ้าเกินนะครับ คานที่ยื่นออกจากหัวเข็มออกไปซ้ายขวาเนี่ย สมมุติว่าตัวผมเป็นเสาเข็ม ถ้าลงเดี่ยว ถ้าผมจะต้องยื่นคานออกไปซ้ายขวาเนี่ย ยื่นไปเมตรนึงเนี่ย ปลายของปลายของแขนผมเนี่ย หรือปลายของคานเนี่ยอาจจะหักลงมาได้นะครับ อาจจะหักลงมาได้ ดังนั้นอย่าเกิน สอง เมตร ในกรณีเทพื้นปูกระเบื้องทำหลังคานะครับ สามารถลงเข็มเป็นต้นเดี่ยวได้ แต่ถ้าคุณจะก่อผนังทำห้องนะครับ แนะนำลงเป็นคู่นะครับ ลงเป็นคู่แบบนี้ โอเค ตรงนี้เข้าใจนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาวัดความยาวกันว่ายาวทั้งหมดเนี่ยห้องนี้ทำเท่าไหร่ ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เจ้าของบ้านเขาจะทำประตูนะครับ แล้วก็เดินออกมาทำประตูแล้วก็เดินออกมานะครับ ก็คือกั้นประตูตรงระยะตัวบ้านตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทำคานเสริมเอา นะครับ แต่เรามาดูกันดีกว่าว่าพื้นที่เต็มเท่าไหร่นะครับ สุดตรงนี้คือผนังถูกไหม เดี๋ยวเขาจะกั้นผนังตรงนี้ใช่ไหม การที่จะกั้นผนังตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องทำคานทำคานผ่านหัวเข็มตรงนี้เลยนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุดนั่นทั้งหมดกี่เมตรนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องช่วยผมแล้วกัน นะครับเดี๋ยวผมดึงมาเลย อ่าเรามาดูกันนะครับ จากตรงนู้นอ่าตากล้องถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย โอเคจากตรงนี้นะครับนะครับไล่มายาวถึงตรงนี้เลย นะครับยาวถึงตรงนี้เลยมีจำนวนความยาวทั้งหมดหกเมตรหกสิบเซนติเมตรลองมาดูครับ อ่า นะครับความยาวทั้งหมดหกเมตรหกสิบเซนติเมตรนะครับซึ่งต้องบอกว่าความยาวทั้งหมดเนี่ยหกเมตรหกสิบนะครับทีนี้เสาเข็มเนี่ย แถวเนี้ยมีทั้งหมดสามต้น สามต้นนึกภาพออกไหมสามต้น นะครับทีนี้ผมจะหารเฉลี่ยยังไงต้องบอกก่อนว่า กฎของการต่อเติมเนี่ยหรือทำบ้านทำอาคารทั่วไปเนี่ยคุณสังเกตอาคารพาณิชย์ไหมอาคารพาณิชย์เนี่ยหน้ากว้างของเขาเนี่ยส่วนมากจะกว้างสี่เมตร นะครับหน้ากว้างของเขาจะกว้างสี่เมตรดังนั้นสี่เมตรเนี่ยระยะเสาเข็มต้นนี้กับต้นนี้เนี่ยเขาจะไม่เกินสี่เมตรโดยทั่วไปนะจะไม่เกินสี่เมตรผมย้ำนะจะไม่เกินสี่เมตรนะครับย้ำเลยดังนั้นเนี่ยถามว่าไม่เกินสี่เมตรโอเคทุกคนเข้าใจต่ำกว่าสี่เมตรได้ไหมได้นะครับแข็งแรงกว่าเดิมด้วย นะแต่ไม่เกินสี่เมตรต่ำกว่าสี่เมตรได้จะแข็งแรงกว่าเดิมด้วยทีนี้หกเมตรหกสิบเนี่ยเราเอามา จับหัวท้ายก่อน สมมุติว่าเราต้องการทำห้องกั้นตรงนู้นถึงสุดตรงนี้ นะครับเราหัวท้ายมาจับก่อน พอมาจับเสร็จเป็นไงฮะ จากต้นนู้นถึงต้นนี้คือหกเมตรหกสิบเกินสี่เมตรไหมเกินดังนั้นใช้ ระยะห่างสองต้นได้ไหม ไม่ได้ ระยะห่างสองต้นไม่ได้ดังนั้นจะต้องใช้ระยะห่างที่ไม่เกินสี่เมตรดังนั้นจะต้องเพิ่มเสาเข็มอีกหนึ่งต้นตรงกลางตรงนี้เพื่อให้ตามทฤษฎีคือไม่เกินสี่เมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเพิ่มเสาเข็มตรงกลางตรงนี้จะเกินสี่เมตรหรือเปล่าดูครับ ตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะศูนย์เมตรถึงตรงนี้ อ่าท่านผู้ชมดูครับ สามเมตรสี่สิบโดยประมาณ สามเมตรสี่สิบโดยประมาณไม่เกินสี่เมตรถูกต้องครับทฤษฎีนี้ผ่านต้นนู้นกับต้นนี้ไม่เกินสี่เมตรผ่านและต้นนี้ถึงต้นนี้ล่ะเท่าไหร่ มาดูได้เลย สามเมตรสามสิบห้า สามเมตรสามสิบห้าโดยประมาณ นะครับดังนั้นผ่านไม่ผิดนะครับไม่ผิดกติกาไม่ผิดทฤษฎีไม่ผิดกฎนะครับไม่เกินสี่เมตรถามว่าทำไมระยะห่างต่อต้นเนี่ยมันถึงมีการคาดเคลื่อนกันบ้างนะครับเนื่องจากนะครับในการต่อเติมนะครับถ้าเป็นงานต่อเติมหลังบ้านโครงการเนี่ยเขาจะลงพวกถังแซดบ่อดักไขมันนะครับถังแซดแล้วก็มีบ่อพักมีบ่อต่างๆหรือมีท่อต่างๆท่อไฟท่ออะไรอยู่ใต้พื้นดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะเอาเป๊ะเลยสี่เมตรสี่เมตรสี่เมตรเนี่ยไม่ได้นะครับบวกลบกันนะครับก็คือ เหลื่อมกันเต็มที่ไม่เกินห้าเซนติเมตรเหมือนเมื่อสักครู่ที่ผมได้วัดจากหน้างานจริงให้ทุกคนได้ดูนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าแบบนี้นะครับคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าจะทรุดนะครับพอเราทำเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเนี่ยเราจะทำ footing ครอบเสาเข็มก็คือระยะหกสิบเซนติเมตร นี่ กว้างขนาดนี้เลยองศากว้างขนาดนี้เลยซึ่ง footing เนี่ยจะครอบนะครับกว้างมากๆท่านผู้ชมดู นะครับอันนี้คือระยะกรอบของ footing นะมุมนี้ถึงมุมนี้หกสิบเซนติเมตรมุมนี้ถึงมุมนี้ก็หกสิบเซนติเมตรจะครอบเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย นะครับหัว footing จะเป็นหัวใหญ่จากนั้นเราจะเอาคานเนี่ยพาดผ่านหัวเข็ม นะครับคานคอดินนะพาดผ่านหัวเข็มยาวไปถึงตรงนู้นเลย นะครับพาดผ่านหัวเข็มยาวไปถึงตรงนู้นเลยดังนั้นเนี่ยตลอดแนวเลยนะครับจะมีคานพาดผ่านอยู่นะครับคุณไม่ต้องกลัวเลยว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับจะไม่ได้มาตรฐานนะครับแข็งแรงแน่นอนผมการันตีนะครับ ในกรณีถ้าคุณจะต้องการใช้เป็นเสาปูนหล่อเสาปูนขึ้นไปทำได้ไหมตอบเลยว่าได้แต่ไม่ work นะครับเนื่องจากนะครับการที่เสาเข็มเนี่ย ระยะของเขาเนี่ยมีอุปสรรคนะครับเช่นถังแซดบ่อดักไขมันตรงนี้นะครับถ้าไม่ได้รับการย้ายนะครับโยกย้ายของถังแซดเนี่ยคุณไม่สามารถแบ่งระยะให้มัน center เท่ากันได้หรอกคุณจะต้องดูหน้างานเป็นหลักตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ โอเคเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อนิดนึงนะครับสมมุติว่านะครับขออนุญาต ผมขอยืนข้างบน นะครับสมมุติว่าตรงเนี้ยนะครับถ้าผมเป็นคาน นะครับมันก็จะวิ่งตรงเลย สังเกตนะไอ้ตรงนี้จะตรงกันมากเลยนะครับเพราะว่าเรา เวลาเราตอกเนี่ยเราจะใช้ อ่าเอ็นนะครับในการดึงนะครับดึงยาวถึงตรงนู้นเลย นะครับดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าความแข็งแรงจะไม่มีนะผมบอกเลยคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คานตรงกันเข็มตรงกันนะครับยังไงก็แข็งแรงต้นนี้ตรงกับต้นนี้ นะครับยังไงก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับการรับโหลดน้ำหนักเนี่ยเหมือนขาโต๊ะงงไหมเป็นขาโต๊ะโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยส่วนมากเขาจะมีทั้งหมดสี่ขาสี่มุม สี่ขาสี่มุมเนี่ยจะต้องตรงกันนะครับจะต้องตรงกันดังนั้นเนี่ย นะครับเราใช้ทฤษฎีเดียวกันเลย ความ balance นะครับให้มันตรงกันนะ ทีนี้เรามาเข้าสู่ทฤษฎีกันนะครับเมื่อกี้ทบทวนไปแล้วเนื่องจากนะครับระยะของเสาเข็มนะครับจำไว้เลยว่าต่อต้นเนี่ยจะไม่เกินสี่เมตรให้จำตัวเลขนี้ไว้ก่อนสี่เมตรนะครับส่วนมากงานต่อเติมเนี่ยเราจะมาตายกันเรื่องความลึกตรงนี้แหละว่าลึกเท่าไหร่นะครับ ทวนอีกรอบนึงนะระยะต่อต้นไม่เกินสี่ฝั่งนี้ต่อให้คุณเลยไปห้าเมตรคุณอาจจะต้องเพิ่มนะเพราะมันเกินสี่เมตรถูกไหมแต่ส่วนมากจะไม่เกินสี่เมตรหรอกหลังบ้านจะมีความลึกไม่ค่อยเกินสี่เมตรเว้นแต่ในกรณีที่เป็นพื้นที่ส่วนเกินเยอะที่เลยออกไปนะครับอาจจะต้องเพิ่มอีกต้นหนึ่งในกรณีถ้าเกินสี่เมตรย้ำตรงนี้ก่อนแต่ถ้าทำไมตรงนี้ถึงลงคู่ล่ะเพราะว่าตรงนี้กับต้นนี้มันไม่เกินสี่เมตรเนี่ยมันไม่เกินสี่เมตรถ้าลงต้นเดี่ยวได้ไหม ถ้าลงต้นเดี่ยวได้ก็คือไม่เกินเท่าไหร่ เมตรห้าสิบอ่า นะครับขออนุญาตนะครับดู เกินไหมนี่ นะครับระยะเมตรหกสิบห้า เมตรหกสิบห้าโดยประมาณ นะครับดังนั้นตามทฤษฎีเลยนะครับไม่เกินสี่เมตรนะครับแต่ระยะต่อต้นเนี่ยมันเมตรหกสิบห้านะครับถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมตรหกสิบห้าเนี่ยซีเรียสไหมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับแต่เราจะต้องทำคานคานตรงนี้เชื่อมกับตรงนี้มันปกติอยู่แล้วเพราะมันแข็งแรงเพราะว่าระยะมันไม่ห่างกันมากแต่ไอ้คานตรงนี้ที่ไปเชื่อมกับรั้วเนี่ยถ้ามันเกินหนึ่งเมตรไปเนี่ยถ้ามันเกินหนึ่งเมตรไปเนี่ยมันจะไม่มีความแข็งแรงนะครับหรือถ้าต้องการความแข็งแรงอาจจะต้องเสริมเหล็กที่มีเหล็กความหนาหรือเอ่อเหล็กที่มีความใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยมีผลกระทบนะครับดังนั้นคิดง่ายๆคำนวณง่ายๆตามที่ผมได้อธิบายไปก็คือว่าไม่เกินสี่เมตรนะครับถ้าอยากลงเดี่ยวอย่าไปเกินเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบคำนวณจาก ตัวบ้านตรงนี้ถึงรั้วโครงการตรงนี้นะครับตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะไม่เกินเมตรห้าสิบนะครับย้ำนะไม่ใช่ไม่ใช่คำนวณจากตรงนี้ ไปถึงตรงนี้ตรงนี้ไปถึงตรงนี้ไม่เกินเมตรห้าสิบไม่ใช่นะเพราะตรงนี้ไปถึงตรงนี้เมตรห้าสิบตรงนี้ไปถึงตรงนี้เมตรห้าสิบก็จะเป็นสามเมตรดังนั้นไม่ถูก จากดึงจากตัวบ้านจนถึงรั้วโครงการเลย นะครับดึงจากตัวบ้านถึงรั้วโครงการเลยดึงแบบนี้เลยดึงตลับเมตรเลยถึงรั้วโครงการเลยปั๊บ ไม่เกินเท่าไหร่เมตรห้าสิบนะครับเข้าใจเนาะ โอเคต่อต้นไม่เกินสี่เมตรนะครับแบบนี้เลยตรงนี้นะครับ ผมพูดอีกรอบหนึ่งตรงนี้นะครับก่อผนังนะครับทำห้องมาเลยนะครับเว้นจากรั้วโครงการมาถึงผนังที่เราก่อตรงนี้รั้วโครงการมาถึงผนังที่เราก่อเว้นมาห้าสิบเซนติเมตรจะไม่โดนฝาบ่อพักแน่นอนฝาระบบท่อตรงนี้จะไม่โดน เราจะก่อผนังตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าท่อน้ำทิ้งหรือท่อใยหินจะแตกจะทรุดจะพังไม่มีนะครับเราคำนวณมาหมดแล้วนะครับเสาเข็มทุกต้นที่เราตอกนะครับนับโบเขาทุกต้นมีวิดีโอให้ท่านเจ้าของบ้านได้ดูทุกต้นนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับเราตอกเอาโบเขาหมดเลยเสาเข็มที่โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราบอกตรงว่าถ้าเราไม่ต่อให้อีกหนึ่งท่อนได้ไหม นะครับตอบเลยว่าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ความมาตรฐานนะครับเราจึงต้องต่อไปอีกหนึ่งท่อนซึ่งท่อนนี้ยังใช้ไม่ถึงครึ่งเลย เราก็ต้องตัดทิ้งเพื่อที่จะทำระดับพื้นให้มันเท่ากันดังนั้นการตอกไมโครไพล์นะครับถ้าใครตอกแล้วเห็นไอ้แผ่นเพจเนี่ยเสมอขอบดินเนี่ยคุณต้องขอดูเลยว่ามันได้โบหรือเปล่า ส่วนมากนะครับเวลาเขาตอกเนี่ยเสาเข็มมันต้องโผล่ขึ้นมาแบบนี้เพื่อรอการตัดหัวเข็มนะครับถ้าเขาตอกให้คุณเสมอดินแสดงว่าเขาเนี่ยไม่ได้เช็คโบให้คุณเพราะว่าเขาแค่ตอกลงไปให้มันครบสิบท่อนสิบเอ็ดท่อนหรือสิบสองท่อนก็แล้วแต่เนี่ยเขาตอกให้มันเสมอดินเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่ถึงโบเลยมันยังไม่ถึงดินดานเลยนะครับบอกอย่างนี้เลยนะครับยังไม่ถึงดินดานยังไม่ถึงโบเขาเลยดังนั้น คุณจะต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไมโครไพล์ตัดราคากันเหลือเกินถูกมากๆนะครับโดยเฉพาะคนที่ มาตอกเองเนี่ยก็คือ เชื่อมได้เอาจัดเครื่องได้อะไรได้ตอก แต่ไม่ไม่ได้มีการคำนวณน้ำหนักโหลดตรงนี้ต้องดูดีๆ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ใครต่อเติมกับสอแสงทองการช่างนะ ผมบอกให้เลยนะ ค่าตัดหัวเข็มเนี่ยแพงนะครับ ผมบอกให้ ถามว่าคุณจะตัดทิ้งเลยได้ไหมปุ๊บตัดตรงไหนก็ได้ไม่ถูกต้องนะครับ คุณจะต้องให้ช่างคนที่ต่อเติมเนี่ยมาคำนวณระดับพื้นคำนวณระดับ footing นะครับ ถ้าพูดถึงอยากจบกระเบื้องตรงนี้ อยากจบกระเบื้องตรงนี้ทำพื้นเสร็จเรียบร้อยเทพื้นเสร็จปูกระเบื้องจบเท่าขอบประตูตรงนี้ นะครับ ขอบประตูตรงนี้กี่เซนติเมตรเดี๋ยวผมจะดูให้ ขอบประตูตรงนี้ระยะทั้งหมด สิบสามเซนติเมตรจากพื้นเดิม สิบสามเซนติเมตรจากพื้นเดิมเนี่ยคุณจะเป็นต้องขุด footing ลงไปเนี่ยนะครับตามมาตรฐานของบริษัทเราคือหกสิบเซนคุณนึกภาพดีๆนะหกสิบเซนใช่ไหมหกสิบเซนเสร็จคุณขุดลงไปหกสิบเซนถามว่าได้ footing ไหมยังไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เหลือแค่สิบสามเซนคานเราสามสิบเซนคานของเราเนี่ยมีความสูงคือสามสิบเซนติเมตรนะครับสามสิบเซนติเมตรคือระยะความสูงของคานเราแบบนี้เลยคานคอดินเราหนาขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยคานคอดินหนาสามสิบเซนบวกกับ footing อีกหกสิบเซนเป็นเท่าไหร่เก้าสิบเซนติเมตรดังนั้นเนี่ย footing ตรงนี้ไม่สามารถขุดลงไปแค่หกสิบเซนนะครับจะต้องขุดลงไปทั้งหมดเก้าสิบเซนติเมตรจากพื้นเดิมคอนกรีตตรงนี้ขุดลงไปทั้งหมดเก้าสิบเซนติเมตรแล้วก็มุดลงไปตัดหัวเข็มที่เก้าสิบเซนติเมตรจากนั้นเอาตะกร้อเนี่ยครอบลงไปพอครอบลงไปเสร็จเทคอนกรีตแล้วก็มาวางคานวางคานบนหัวเสาเข็มวางคานบนหัว footing นะครับคานสูงสามสิบเซนติเมตรพอสามสิบเซนติเมตรเสร็จจบระยะคานมันจบแค่ระยะพื้นตรงนี้เองนะ คุณอย่าลืมนะคุณต้องเทพื้นอีกคุณเทพื้นอีกสิบเซนตรงนี้เมื่อกี้มันเหลือสามเซนใช่ไหมคุณเทพื้นอีกสิบเซนเทมาเสมอตรงนี้ปูกระเบื้องสามเซนมันจะจบขอบตรงนี้พอดีเลยนะครับดังนั้นผมคุยแบบนี้นะครับในการตัดหัวเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยนะครับไม่ใช่ตัดเสมอดินแล้วมันจบนะ คุณต้องดูระยะว่าคุณทำ footing ลึกเท่าไหร่ทำคานสูงเท่าไหร่เทพื้นหนาเท่าไหร่ปูกระเบื้องหนาเท่าไหร่นะครับมันไม่ได้จบแค่การที่จะบอกว่าตัดหัวเข็มเสมอพื้นไม่ใช่นะฮะเราต้องมุดลงไปอีกไปตัดข้างล่างอีกนะครับดังนั้นเนี่ยผมบอกให้เลยว่าทำกับสอแสงทองเราวัดระดับให้ฟรีตัดหัวเข็มให้รวมราคาต่อเข็มเลยนะครับแต่ในกรณีถ้าจ้างเราไปตอกอย่างเดียวราคาจะถูกกว่าเพราะว่าเราไม่รวมตัดหัวเข็มนะครับทุกเจ้าไมโครไพล์ไม่รวมตัดหัวเข็มนะครับราคาจะถูกกว่าดังนั้นผมบอกให้เลยว่าถ้าทำกับเราเรารวมตัดหัวเข็มให้ด้วยทำระดับพื้นให้ด้วยนะครับวัดทุกสิ่งทุกอย่างให้รวมไปในค่าไมโครไพล์แล้วนะครับแต่ถ้าท่านใดอยากจะให้เราไปตอกไมโครไพล์อย่างเดียวคือตอกแบบนี้แล้วก็จบแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้สอบถามทางแอดมินก่อนได้เลยใครสนใจ add ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝนตกแล้วเปียกหมดแล้วนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณจริงๆที่ดูผมจนถึงตอนนี้ผมก็สู้เพื่อทุกคนอธิบายนะครับเปียกก็ยอมอ้าวขอบคุณจริงๆนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน